สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้เราอยู่กับเกม Hero of New Earth New Universe โอ้โห Earth อยู่แล้ว นะฮะ ก็ตอนนี้เราอยู่กับคุณเบสนะฮะ ที่ไอฮัชชิวอยู่ครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด อา สามทางนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเรื่องโอพิกนะ เดี๋ยวดูก่อนวันนี้ผมจะมาเล่นตัวอะไร ไม่รู้
โอ้พริก
โอ้โห
ผมจะเล่นตัวพริกเผา
ผมไม่รู้ผมจะเล่นตัวอะไรนะ
ผมจะเล่นอิสลามไม่กินหมูเพราะหมูมันติดมากินแล้วมันติดปาก
เกี่ยวอะไรเนี่ย
อยากเล่นตัวเนี้ยแก
Berserker มีไหมเมื่อกี้ทำร้ายผมมาเยอะ
นี่ไง
แต่ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ
ผมเล่นเอง Berserker เนี่ยผมชอบ
เอาคนเล่นไปเลย ผมเล่นบัตรกันนะ
คุณคุณแก๊ปเล่นตัวโหดหน่อยดิ
บัตรนะ
แก๊ปเล่นบัตรโหดเหรอ
ดังนั้นอ่าคลิปนี้ผมจะเล่นบัตรนะ ใครที่อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็อ่าด้านล่าง description ได้เลยเนี่ย
อยากให้แกเล่นตัวอะไรสักอย่าง
กูเล่นบัตรแม่ง แกเล่น Berserk เลย
โอ้แมตช์นี้ไม่มีใครมีอวตารเลยเว้ย
นี่คืออวตารอะไรไม่รู้ครับ กูได้ฟรีครับ
ไหน
โทกแบล็กบัตฮันเตอร์นะครับ
อย่าใช้เลยอย่าใช้เลย
ผมใช้ด้วยดีกว่ากูไม่มี
ไหนใช้ดิใช้ดิ
มันก็ไม่แตกต่างอันแรกนะ
อ๋อร่างสมัยก่อน
เออโอเค เดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับ โอเค ไม่รู้มันแหลกหรืออะไรเรื่องนึงก็ขออภัยด้วยครับ ไปบนก็ได้ปะเออ เราไปกลางมาก็ได้ อ่า หลุดไปหนึ่งครับ
ไปแล้วก็แปะ
เราต้องพอนะครับ ไม่งั้นเราไม่มีแทงแน่นอนนะครับ แทงที่แบบ
ผมไง
แทงแบบ carry carry เล็กๆน้อย
ผมก็แทงกับ carry นะ carry กว่าลาย
ๆเดี๋ยว เดี๋ยวผมคัดไปอีกทีนะตอนมันมานะเอ้ย
นะ carry
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคัดกัน เดี๋ยวเรามาบอกรายชื่ออ่าของฮีโร่แต่ละตัวกัน ตัวแรกคือ Blood Hunter คือตัวผมนะครับ แล้วก็อ่า Thunder Bringer นะฮะ แล้วก็การเทรดอีกแล้วเลยครับ แล้วก็ Berserker ครับ แล้วก็อมราที่หลุดไป เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวบอกมันให้
อ่า แล้วก็ฝั่ง Hellborn นะฮะ จะมีไนท์ฮาวนะฮะ อ่า โครโนส จิมินาย แล้วก็วิเซเยอร์ อ่า ตัวสุดท้ายก็คือ แพเบิลนะฮะ ตัวเกมที่สุดก็คือไนท์ฮาวครับ เออ กูไม่รู้เรื่อง อ่า เดี๋ยวนะ แป๊บ รอแป๊บเพื่อนผมหลุด อ่า เพื่อน โอเค เออกว่ามันจะอ่านออกนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมคัดตอนอมาลามา โอเคครับ ตอนนี้ อมาลามันกำลังเข้ามานะฮะ อืม อีกรอบครับ ที่หน้า
รอวัน
<laughs> สามรอบแล้ว โอเค อีกรอบ อีกรอบ โอเคครับ ตอนนี้อมาลาการพอดของเราหมดแล้วนะฮะ ไม่สามารถพอดได้
โอ้ยแกประกันคลิปก่อน
สนุก ตอนนี้เท่ากับสี่ต่อห้านะฮะ แล้วก็แพ้แน่นอนนะครับ เราไม่ต้องกลัวอะไรนะฮะ <laughs> แบบเท่อะกราฟิกกากๆหน่อยก็ขออภัยด้วยครับ คือ มันถ้าผมผมปรับกราฟิกแบบอ่าแบบปานกลางมันมันหงอแรกเหรอฮะทำเบสดูครับ รอบที่แล้ว เอฟ พี เอส ตกที่ยี่สิบอะมองตรงกับกูแหลกมาก ตอนนี้ผมเปลี่ยนกลายเป็นระดับต่ำคือ Shadow นะครับ เปลี่ยนเป็นต่ำปั๊บกูลื่นเลยครับ ลื่นสัตว์อะ มีหน่วงๆนิดนึงก็ขออภัยด้วยครับ อ่ะเบสดันไป ตัวอ้วน ตัวอ้วนดันไป
มึงบอกว่ามาแล้วกำลังเข้ากูไม่เห็นแม่งเข้าสักที
กูจะได้กินเลือดไหมน่ะ อ่ะ กูไม่ได้กินเลือด ไอ้เหี้ย หลายรอบแล้วมัน
เอาไหนนะ
เดี๋ยวผม เอา เอาเลยเหรอ ไม่ไหวนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายอีกครั้งในตอนพวกเราบวกกันนะฮะ อืม นะ เดี๋ยวผมลองถ่ายก่อน เมื่อกี้มันแหลกๆ เออ มันก็แหลกอยู่ดี ตอนแบบคนแบบเยอะๆ เกี่ยวไหมเนี่ย อ่า บนได้คิวอ่ะ Thunder อันติ ใช่ปะกูได้ตังค์เฉยอ่ะ
เก้าหกแล้วเนี่ย
ได้หกแล้วนะ ผมสามเอง
One of your structures is under attack.
วิสเลนะ
โอ้ตอนนี้ยังไม่บิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เป็นเหรียญสูงว่ะ เหรียญโคตรสูงเลย คีปตัวเล็กๆก็ไม่ไม่ไม่ตีมาตีตัวใหญ่ๆแม่งโคตรสูงอ่ะเหรียญ อ่ะ
โอ้ย แปลกจังวะ
มาเลือดเต็ม
แกหลุดเพราะอะไรเนี่ย
ไปเปลี่ยนกราฟิกครับ
มันผ่าไปตั้งนานแล้ว
ตอนนี้เอากูว่าแป๊บ บายให้ละบายให้ละบายให้ละ ถอยถอย
จะใบ้ตัวเองเหรอ
อืมก็ใบตัวเองไง ผมจริงผมจะใบคุณมึงอยู่นิ่งๆเลย นิ่งๆวิ่งหากูอีกวิ่งหากูอีก
มันก็รักแก
ได้อะโทษกูใบมันด้วย อ๋ออ๋ออ๋อ โคเด็กได้แล้วครับได้คลได้แล้วคลาส เออต้องพูดอย่างงี้ ใช่ไหม
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ถ้าอยู่ครับ แบบ
อือหือ
โคเด็กได้แล้วคลาส
ผมน่ะผมเบื่อ ไม่อยากเล่นพวกนี้แล้ว ดูแม่งเล่นกันดิ
ตอนนี้ผมได้
วิ่งมาวิ่งมาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ตอนนี้ผมได้โคยเด็กแล้วครับตอนนี้ โคยผู้ใหญ่แม่งไม่มีครับไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เอ้ยดีเลย
เงียบๆบ้างเหรอทันเดอร์
วิ่งแป๊บ อะไรของเขาน่ะ
เออน่ารัก เอาได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ชอได้เทพมากเลย ตอนนี้ก็พยายามออก ออกรองเท้าอีกรอบนะฮะ
ทำไมกูฉีด
ไปไปป้อมป้อม จะตันผม
One of your structures is under attack.
กูว่าย น้ำ
One of your structures is under attack.
โอเค ตอนนี้เพิ่มพวกสปีดพวกโจมตีเรียบร้อย เอ้ย ไปในร้านเด็ก อ่า น่าจึงผมว่าจะแยกรองเท้านะฮะ
ขอนะผมอยากได้
ได้ข่าวมันจะยิงผม
เอาเลยเอาเลย โอ้โหโอ้โห
ตอนนี้ป้อมนะป้อม มี
ต่อไปเดี๋ยวแทงให้
มีมีอ่าภาพแหลกๆก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่า มันก็ ทุกเกมอะนะมันต้องมีแหลกมั่ง ไป
Destroyed a Hellborn tower.
อะไรบายแม่งกลับเถอะเบส ไหวเหรอ
ดูผมตีไหวปะล่ะ
เดี๋ยวกูโดนยิงไหม แล้วผมโดนยิงอันตรายแน่ อะ
โอ้โห พาหน่อยดิ
กูใบ เออเออเอออะไรอะไรโอ้ย อะ
แกไม่มัน damage มันเยอะนะนะ โอ้ยยายา โอ้โหแก
เออ ทันเดอร์ไม่ช้อนหรอครับ เนี่ยผมให้กันอะ กันเลดกันเลด อ่าตอนนี้เราดูอ่าท่าที่ระทึกกันมากครับ ตบอีกทีครับตบอีกทีอ่าไงครับแล้วก็โดนตายครับโอ้โหตบมือ <laughs> บงตรงลืมถ่ายครับ ดูครับดูชื่อ ทันเดอร์เรียบร้อยครับแม่งเก็บสเปกดาวเอ้ยไปห้าคนสเปกดาวหนึ่งตัวแม่งกับเรียบร้อยเรียบร้อย อย่างเท่มากเลย เมื่อกี้ผมทำการผิดพลาดอย่างหนึ่งคือกูไปใบใบเบสเดี๋ยว อีกอีมาอายอะไรแล้ว
<laughs>
ตอนนี้ทันเดอร์เวลสิบแปดนะครับตังสามพันสองมึงไม่แบ่งพวกกูเลย อ่าเบสเราตอนนี้เรามันจะถ่ายช็อตเด็ดกันนะ
ความจริงได้อะไรแต่ถ้าแกไม่ใบ้ผมก่อนนะ
อ่า อ่าตอนนี้มา
ไปแม่งดิ
เดินเดิน อ่าตอนนี้ครับฉีด ตบ เราไม่ฉีดร้านนะเราฉีดฉีด
เย้มีใครมาวะ
กูอ่าบาย
ไม่มาดิแทงเขาว่า บ้านมันอยู่ปะเนี่ยเออบ้านอยู่ ตามดิ เอ้ยเอ้ยกลับมา
ช็อต อ่าเรามาดูอีกทีครับ นี่ครับช็อตทีแบบ
สู้ดิมีวาดอ่ะ
อยู่ที่หวานเรียบร้อยครับตอนนี้ แต่มีวิสเลเยอร์มาครับ โอ้โดนแก๊งสามสี่ตายเรียบร้อยครับวิสเลเยอร์ยิง เต็มที่ครับเต็มที่ในการฆ่าทันเดอร์เรียบร้อยครับ ไอ้เฮียนี่ทำอะไรครับ
อืม คนลุงขนาดนั้นสู้ไหวก็โคตรแล้ว
แบบเท่อะ เล่นแถวไหนอ่ะ แถว
บ้าน
แถวบ้านค่ะ ห้าบวก
ไม่เล่นร้านเด็ดไม่เกรียนครับผมไม่เกรียน ไม่เล่นร้าน
เออเออ สงสัยกูตาถั่ว
One of your structures is under attack.
สงสัยกูตาถั่วจริงๆ
ต้องรอให้มันอยู่เรียก
คุณรถก่อน เบสวาดตรงนี้นะไม่มี
ฝั่งบ้าน
กูดึงคลิปปั๊บ
กูเห็นใครก็ไม่รู้อ่ะ
ตบ ตบไอ้เฮียนี่ก่อนไอ้เฮียนี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรอ่ะจะทำอะไรอ่ะ
ไม่ดีไม่ดี
อ๋อเมื่อกี้พาดูแมพ อ๋อโอเคโอเค
อ๋อเข้าใจแล้ว ตอนนี้เราเอาโคเด็กให้ครบห้าขั้นก่อนแล้วกันนะครับแล้วเราจะออกแบบของแบบอื่น แบบคอมโบครับเมื่อกี้กูลืมใบ้ครับบอกตรงแค่นั้นแหละครับ
ดูเรื่องผมเนี่ย
เลือดคุณเบสสอง
มันก็ดูผมตีดิ
โอ้โหคิดคอฟมันขึ้นเรือ
ฮีฮีฮี
The Hellborn Tower.
ฮี
อ่าเรามาขึ้นบ้านเขากันเลยครับ
ฮี
อ่ะกูโดนเราตีกันทุกคนเลยยกเว้นทันเดอร์ กูฉีดอ่าตายไม่ได้ไม่ อ๋อนี่ปอกก่อนปอกก่อนนะครับเราต้องปอกก่อนเอาเห็นพอดี
อะไรเนี่ย
กูใบกูใบ
เอาเลยเอาเลย
ตาย
ขึ้นบ้านเลย
หวันแม่ตบ
ขึ้นบ้านโลด โหเป็นไง เด็กพาชนะ
คอนเรียบร้อย
เป็นไงโหดปะล่ะ
คอนซีกแบบคอนตินิชัน
เกมนี้ก็จบด้วยแบบสวยสง่าผ่าเผย ถุย
แบบเทพ เอาเราเอาบาแลกก่อนนะครับ เรา มาเดิมอ่าคลิปแรกครับ
แชมป์ดีนายผมดิ ดีนายผมดิ
ไม่มึงอยากจะเล่นต่ออีกเหรอ อ่ากูตาย
ออกเถอะ
ออกคือโอเคครับ วันนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนแล้ว
เก้าสิบเก้าเหรียญ
ตอนนี้เขาคูณหกสิบสามเหรียญนะครับ ตอนนี้คุณเบียร์นะฮะ ไอ้ที่วันนี้มันไม่มีคุณเบียร์ก็เพราะว่าอ่าคุณเบียร์เขาไปแข่งขันนะฮะ นะ เราก็จะไปกวน
เขาไม่เล่นด้วยเพราะเขาแข่งขัน
อย่าไป อย่าไปกวนอ่าคลาสนะฮะ อย่าไปกวนคลาสทำไมต้องมี S เรามาดูกันว่าเขาแพ้หรือนะนะฮะ โอ้ตอนนี้ยังไม่รู้ผลนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันพาสหน้ากันเลยครับ ก็อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็สามารถเอ่อ request ได้นะฮะไม่ต้องมีเซอร์ด้วยครับ
อยากให้แก๊ปเล่นทันเดอร์
Thunder ผมเล่นไม่เป็นนะครับ <laughs> Thunder ผมมองตรงผมเล่นไม่เป็นจริงๆครับ นะโอเคก็วันนี้ขอ จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะบ๊ายบายครับ